ไม่เจอกันนานเป็นไงบ้างเป็นจังไดนาง สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมโอ้ตายคอนแทคกับบริษัทไปนะคือ ตาไล่ทนอบัน สวัสดีสุภูสุขคนนะครับผม เจ้าหลายเด้อโอ้ฮักครับฮักครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนเลยเสื้องามค่ะ เสื้อไว้อ่านไว้โอ้มันอันนั้นบ่ได้เว้ยเนาะมันเป็นกล้องหน้า มันเป็นกล้องหน้าเนาะมันเลยอ่านแบบบออันนั้นบันได สวัสดีครับคนหล่ออันนั้นสวัสดีครับผมสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผม นกเขาตู้พระคู่ก็ยังขัน กาโตดำพระคังยังหำหอนเจ้าผู้นกกระเดดเดาจากคอนเจ้าบินจรบ่คืนรัง ได้กินก้อยจะลืมแจวแพ้วผากินผ้ายังผ้าคำเจ้าสร้างลืมอายใส่เจ้าว่าสิหากันจนตาย เจ้าบอกแค่ว่าไผสิเป็นจังใดหากสุดท้ายก็แค่ลวง สวัสดีไอ้เขตสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมพากันได้หยังกินแรงเนาะครับผม กินข้าวยังครับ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 จักหน่อยจักหน่อยค่อยกินจักหน่อยค่อยกิน ยังท่านหิวคักปานไหนแท้ครับผม เสื้อสวยแม่นบ่ฮ่า เบิ่งข้างหลังน้องบอล <laughs> เสื้อคอยเองเสื้อคอยเอง นี่ผู้ใดเอาได้ไปได้ระบุ แกะไว้แท้นกเขาตู้ <laughs> อุ้ยออกมากันอันนั้นรุ่นแล้วนำรุ่นแล้วพี่ปะเป่า ทรายรุ่นแล้ว มักมาเพ่งนี่ อีกเพลงหนึ่งสินหาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองสินหาก่อน เดี๋ยวเพลงอื่นขอจัดตามลำดงลำดับนะครับเนาะ อืม อืม อยากได้เสือเถอะเนาะอายเขตวัดเดียวมัน มันเพิ่นมันเป็นสั่งแม่น้องไอาย เขาสั่งกัน บ่แม่นเพิ่นปิดอันรับสั่งสั่งไปแล้ว เพราะว่าอ้ายอ้ายบ่ได้เป็นคนเฮ็ดนะ อมไก่โอ้อมไก่ดิดีใจมาทันด้วยโอ้ ดีใจครับดีใจดีใจ แมนแมนแมนคือคือคือ นกเขาตู่นกเจ้าก็มีแล้วนกแต่แต่ก็มีแล้ว นกยังก็ นกยังอีกนกเจ้านกแต่แต่นกเขาตู่เดี๋ยวแต่งสิแต่งมาแก่อยู่นกเขาไม่ขันนะเนาะ แต่งอันเพลงนกเขาไม่ขันมา เพลงเพราะดีน้องเขตมันบ่ครับเพลงเพลงมวนครับเพลงมวนเพลงมวนนี่